ช่องแม่จินค่ะ วันนี้แม่จินจะชวนทำ ต้มรากบัวนะคะ ก็มีรากบัวนะคะหนึ่งรากนะคะ แล้วก็หมูนะคะ รากผักชี นะคะ อันนี้รากผักชี แล้วก็ใส่ซีอิ๊วกับเกลือนะคะ ดูวิธีการทำกันนะคะ มาดูวิธีล้างหมูนะคะ ล้างหมูให้สะอาดนะคะ เราใส่เกลือนะคะเกลือเม็ดนะคะ ใส่เกลือเม็ดลงไปเลยนะคะ ใส่เยอะๆเลยนะคะ ใส่น้ำ น้ำไม่ต้องเยอะนะคะ เราล้างกับเกลือเม็ดนะคะ ใส่เกลือเม็ดเข้าไปก่อน ล้างอย่างนี้เลยนะคะ ล้างอย่างนี้จนให้ จนให้ หมู น้ำหมูนะคะ น้ำหมูใสนะคะ ครั้งแรกที่จะ ที่ล้างนี่ คลุกๆให้เม็ดเกลือมันละลายก่อนนะคะ มันจะได้ ล้างน้ำให้มันสะอาดนะคะ มาดูวิธีปอกรากบัวนะคะ ดูวิธีการปอกนะคะ เราจับอย่างนี้นะคะ เอาส่วนปลายที่ที่เล็กกว่านะคะ ปอกรากบัวเนี่ยปลายที่เล็กกว่าไว้ปลายมือเราจับปอกจนหมดแล้วเดี๋ยวก็เอาไปล้างนะคะบัวนี่จะเป็นรูอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะหั่น แบบเฉียงๆนะคะ หั่นอย่างนี้เลยนะคะ หั่นเฉียงอย่างนี้นะคะ หั่นเฉียงๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เฉียงๆอย่างนี้บางๆนะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ เพราะว่าถ้าหนานี่มันจะสุกสุกช้านะคะ ค่ะ อย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้รากบัวที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะหั่นเป็นเฉียงๆอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องให้ให้บางมากนะคะ มาดูวิธีการทำกันนะคะ เราต้มน้ำให้เดือดนะคะ เราต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเราก็ ใส่ ใส่เกลือนะคะ ใส่ดอกเกลือประมาณ ครึ่งช้อนชาก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่ ใส่หมูที่เราล้างสะอาดนะคะ อันนี้จะใส่กระดูกด้วยนะคะ กระดูกให้มันมีน้ำซุปหวานนะคะ มีกระดูกนะคะ ใส่ลงไปเลย อันนี้หมูที่เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ เอารากผักชีใส่ไปด้วยนะคะ ให้มันหอมๆนะคะ ดับคาวหมูนะคะ ปิดฝาไว้นะคะ ให้มันเดือดแล้วเดี๋ยวช้อนฟองออกนะคะ เดือดแล้วนะคะ เบาไฟนิดนึงก่อนนะคะ มันจะได้ช้อนง่ายนะคะ ช้อนฟองออกให้หมดนะคะ ช้อนฟองออกหมดแล้วเราก็ใส่ เราก็ใส่ รากบัวเลยนะคะ รากบัวที่เราหั่นเรียบร้อยนะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งทัพพีเลยนะคะ ใส่หนึ่งทัพพีก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ ปิดฝานะคะ ปิดฝา ปิดฝาแล้วก็เพิ่ม เพิ่มความแรงไฟ ให้มันเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วค่อยเบาไฟลงนะคะ แล้วเรามาชิมดูนะคะว่า รสชาติที่เราใส่ปรุงเข้าไปนี่นะคะ มัน รสชาติกลมกล่อมแล้วยังนะคะ ตามชอบใจแล้วยังนะคะ เราจะไม่ใส่ เราจะไม่ปรุง ไปก่อนนะคะ เราต้องให้น้ำหวานจาก รากบัวมันออกมาผสมผสานกับ ซีอิ๊วที่เราใส่ปรุงเข้าไปนะคะ เกลือกับซีอิ๊วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมนะคะ แล้วค่อยปรุงรสชาติอีกครั้งนี้ อันนี้เรามาดูกันนะคะ เดือดแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ใส่รากบัวไปนะคะ เดี๋ยวเราเบาไฟนิดนึงนะคะ เบาไฟนิดนึงเพื่อที่จะตักฟองนะคะ ตักฟองที่ไม่สวยงามออกนะคะอ่ะ เบาไฟก่อนนะคะ หลังจากนั้นหลังจากที่มันเดือดแล้วนะคะ เราก็ ต้มไปสักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ต้มไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนๆ เพราะว่าตอนนี้รากบัวก็สุกแล้วนะคะ รากบัวสุก แล้วก็ ซี่โครงหมูที่เราใส่ไปเนี่ยนะคะ ก็สุกแล้วนะคะ แต่ว่าตุ๋นไปสักพักเพื่อที่จะให้หมูเปื่อยนะคะ หมูเปื่อยร่อนนะคะ แล้วก็ ให้น้ำ หวานใน ซี่โครงหมูและกระดูกหมูที่ใส่เข้าไปเนี่ยนะคะ มันออกมาผสมกับน้ำหวานของ รากบัวนะคะ จะได้มีรสชาติกลมกล่อมนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะหลังจากที่เรา หลังจากที่เนื้อหมูสุกแล้วก็รากบัวสุกแล้วนะคะ เราตั้ง ต้ม ทิ้งไว้อีกประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมนะคะว่ารสชาติ รสชาติที่ ที่เราปรุงไว้นะคะ เราจะต้องปรุง เพิ่มเติมยังไงนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้ำ น้ำจากกระดูกซี่โครงหมูแล้วก็ น้ำจากรากบัว ออกมานะคะ มันจะมีรสหวานและน้ำรากบัวนี่นะคะจะมีรส รสหวานหอมนะคะ แล้วก็สีนะคะ สีไม่ต้องตกใจนะคะ สีมันจะเข้มขึ้นนะคะ มันจะออก ชมพูชมพูนิดนึงนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมนะคะว่า อันนี้ หวานนะคะ หวานเดี๋ยวเราจะเพิ่มนะคะ ใส่ ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวไปอีกหนึ่งทัพพีนะคะ เราต้องดูปริมาณด้วยนะคะว่า ที่เราทำนี่นะคะ ปริมาณมันเยอะไหมนะคะน้ำนะคะ ใส่ไปอีกหนึ่งทัพพีนะคะ และใส่เกลือเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะคะ ใส่ดอกเกลือนะคะ รสชาติที่ชิมเมื่อกี้นี่ ได้แล้วนะคะ รสชาติจะออกหอมนะคะ กลิ่นจะหอม รสชาตินี่จะ หวานนะคะ หวานน้ำต้มกระดูกและก็รากบัวนะคะ ออกเค็มนิดๆจากเกลือกับซีอิ๊วขาวนะคะ อันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะคะ แล้วก็ทานง่ายนะคะ คลิปนี้ก็ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมนู ต้มรากบัวซี่โครงหมูนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่จินและกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ